นั่งรถไฟพาเที่ยวปราจีนบุรีด้วยงบ ยี่สิบสี่ บาท ดูวิวสวยๆ กินของอร่อยร้านเด็ด มีอะไรบ้างมาดูกันเริ่มต้นแล้วก็ซื้อตั๋วรถไฟรอบเช้าไปปราจีนบุรีแค่
เริ่ม
ยี่สิบสี่ บาท นั่งรถไฟดูวิวสวยเพลินๆ สัก สอง ชั่วโมงก็ถึงปราจีนแล้ว ที่นี่แลนด์มาร์คท่องเที่ยวต่างๆ ก็จะอยู่ใกล้สถานีรถไฟเลย เช่นวังอภัยภูเบศรเป็นอนุสรณ์สถานที่อายุมากกว่าร้อยปี ที่นี่ก็ขึ้นชื่อมากเรื่องสมุนไพรไทยและนวดไทย เดินไปก็เริ่มหิวก็มาตะลุยกินร้านแรกเลยที่อู้ฟู่สุกี้ชาบู เป็นชาบูสายพานที่คล้ายสไตล์จีน แต่เอาใจคนไทยมากกว่าด้วยรายอาหารที่หลากหลาย พร้อมผสานรสชาติที่คนไทยชอบเข้าไป ไม่เผ็ดไม่มันเกินไป
ไม่
แถมมีน้ำซุปหลากหลายสำหรับคนที่อาจจะไม่ชอบหม่าล่าตำที่นี่อร่อยมาก
ซุปน้ำ
รสชาติหวานนิดๆ ไม่เค็มซดน้ำได้ แค่คีบเนื้อขึ้นมาก็กินได้เลย ไม่ต้องจิ้มอะไรก็อร่อยจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วสูตรทางร้านบอกเลยว่าเข้ากันสุดๆ
จิ้ม น้ำจิ้มที่นี่ก็มีให้เลือกหลายแบบเลย
ที่เราว่า the best ที่ต้องลองเลยก็คือน้ำจิ้มถั่วสูตรทางร้านของอู้ฟู่ที่เราชอบกินกับพวกเนื้อที่ต้มซุปหม่าล่านะอื้อหือฟินมาก
มาก
ซึ่งถ้าใครไม่กินเนื้อวัวเนี่ยที่นี่เขาก็มีซุปหม่าล่าแบบไม่ใส่มันวัวด้วยนะเขายังมีของกินเล่นอย่างทาโกยากิไข่หวานท้ายเป็นของหวานอย่างซาโมซ่าไส้กล้วยกับไอติม
และ และตบ hiso ping มีความสุขและอิ่มอร่อยมากจนกินต่อไม่ไหวแล้วเลยขอขึ้นรถไฟกลับกรุงเทพแล้ว
ก็